สุมาอี้เป็น ยอดคนอัจฉริยะ เจ้าต้องพึ่งพาเขา
ครับ
ถ้าไม่มีเขาคอยช่วย เจ้าจะสู้จูกัดเหลียงไม่ได้ แต่ก็ต้องจำไว้ว่า คนคนนี้ ต้องระวังไว้
ข้าจะ จำไว้
จำไว้จนวันตาย
ข้าจะ จำไว้จนวันตาย
นับแต่วันนี้ไป อยู่บ้านเจ้าคือพี่คนโต อยู่ข้างนอกคือผู้นำ ต้องดูแลพี่น้องทุกคนให้ดีล่ะ
ก็ ขอ ขอสาบานต่อฟ้า จะไม่มีวันลืม คำสอนของท่านพ่อ ตลอดไป
และแล้วปีเจี้ยนอันที่ ยี่สิบห้า โจโฉก็ได้ลาโลกพร้อมกับฝันที่ยังไม่บรรลุเป้าหมายของเขา ด้วยวัย หกสิบหก ปี กล่าวกันว่าโจโฉเป็นนักปกครอง นักการทหาร และนักวิชาการที่ปราดเปรื่อง อีกทั้งเป็นจอมกุศโลบายที่หายากนัก ด้วยความพยายามของเขา ถือได้ว่าได้ปูรากฐานในการรวมแผ่นดิน หลังยุคสามก๊กอันวุ่นวาย